สวัสดีค่ะ สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อค่ะบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแพรวาคนโกคนเก่าคนเดิมจ้า แพรวาคนโกโซลิโอบานทานะคะพี่น้องมีแต่โกไปข้างหน้านะคะเงินสิใส่ก็มีบ่ค่อยหลายนะคะพี่น้องนะคะถ้าอยากให้น้องแพรวามีเงินใส่ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แพรวานำเด้อค่ะและที่สำคัญที่สุดก็อย่าลืมสนับสนุนน้องแพรวาด้วยกันเบิ่งโฆษณาดูโฆษณาให้นำเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะทุกคนทุกท่านค่ะบรรยากาศคึกคืนรื่นเริงมากค่ะทุกคนคนลาวในหมู่บ้านแพรวาแห่กันดีอกดีใจนะคะพี่น้องนะคะที่ลูกเนาะได้มีงานมีการเฮ็ดนะคะทุกคนเนื่องจากว่าณปัจจุบันนี้คือ เราไม่ได้ทำอะไรนอกจากเกี่ยวข้าวนะทุกคนและเกี่ยวข้าวก็บอกเลยน้ำมันก็แพงเนาะและช่วงก่อนๆนะทุกคนก็มีกระแสดราม่าเกี่ยวกับน้ำมันแพงคือเอาจริงๆนะ แพรว่าไม่รู้ว่าระหว่างไทยกับลาวเนี่ยทำไมถึงชอบ มีเรื่องดราม่าเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นที่คนไทยไปเที่ยวลาวเอ่ยโดนโกงค่าใส่บาตรเอ่ยโดนอ่าโดนดูถูกว่าเฮ้ยคุณเป็นคนไทยมีสิทธิ์อะไรมาสงสัยป้ายอ่าที่ตั้งไว้ในประเทศลาวนู่นนี่นั่นนะคะทุกคนโอ้โหคือไม่มีอะไรดีสักอย่างเลย นะมันทำให้เรารู้เลยว่าใครจะอยากไปเที่ยวทุกคน ใครจะอยากไปเที่ยวใช่ไหมคะและบอกเลยนะคะว่าเป็นแบบนี้ใครจะอยากไปเอะอะอะไรก็ดราม่าเอะอะอะไรก็มีปัญหานะทุกคนทำไมไม่โมทั้งที่มันเป็นเรื่องแค่กระติ๋วนิดเดียวเพราะความเห็นที่เล็กๆน้อยๆแต่เรื่องที่โกงแม่ค้านะแม่ค้าโกงเนาะก็เออก็แบบก็ อ่าภาคอ่าเจ้าหน้าที่ก็คือได้เอามาตรวจสอบอะไรเรียบร้อยแล้วทุกคนก็ได้แบบ ติดป้ายแล้วก็ตั้งกฎหมายเคร่งครัดแล้วว่าเออถ้าทำเป็นแบบนั้นแบบนี้นะต้องโดนปรับแล้วก็ต้องเสียเงินอะไรต่างๆนานานะทุกคนก็คือแบบถ้าถึงขั้นที่สุดก็คือทำตามกฎระเบียบก็คือโดนจับแล้วก็คือห้ามมาขายอีกเด็ดขาดนั่นก็คือมุมหนึ่ง แต่ทุกคนเชื่อไหมคะว่าเรื่องดราม่าแบบเนี้ยมันทำให้คนลาวหรือว่าแรงงานหรือว่าคนที่แบบว่า อยากจะมาทำงานอะเกิดประเด็นสงสัยว่าเฮ้ยถ้าเป็นแบบนี้มันแย่เลยนะคนไทยเขาจะมองคนลาวไม่ดีหรือเปล่าแล้วจะหางานได้ไหมทุกคนนะปัจจุบันนี้คือ เงินเฟ้อมากอาศัยแค่ช่วงที่เกี่ยวข้าวนะน้ำมันก็แพงใช่ไหมหรือว่าข้าวของก็ขึ้นไปตามอัตราที่เงินเฟ้อขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย ทุกคนเชื่อไหมคะว่า จากที่เกี่ยวข้าวอ่ะ สมัยแพรวานะเอาเลยจริงๆเลยรับจ้างเกี่ยวข้าวอ่ะ วันละ เจ็ดพัน กีบทุกคนเนี่ยแพรวาเนี่ยเคยไปเลยวันละ เจ็ดพัน กีบ ถ้าเธอไปอ่ะถ้าเธอไปครึ่งวันอ่ะสมมติว่าเธอไปแบบช่วงเย็นๆอ่ะช่วงบ่ายใช่ไหมช่วงบ่ายเราก็จะเลิกประมาณสัก หกโมงเย็นถ้าลงเกี่ยวข้าวบ่ายโมง และเราก็จะเลิกสักหกโมงเย็นเขาก็จะให้เราอ่ะประมาณสัก อ่ะสี่ สี่พันกีบทุกคน สี่พันกีบ เพราะว่าตอนตอนเวลาช่วงเย็นๆนะมันก็จะเยอะกว่าเนาะคือบ่ายหนึ่งบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่ห้าหกมันก็จะประมาณห้าถึงหกชั่วโมง แต่คือตอนเช้าอ่ะเขาจะให้เราลงช่วงประมาณ เจ็ดโมงเช้าถึงสิบเอ็ดโมงเจ็ดโมงแล้วก็ เจ็ดโมงแปดโมงเก้าโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมงมันก็คือสี่ชั่วโมงไงสี่ชั่วโมงเขาก็จะให้เราประมาณ สามพัน กีบทุกคน สามพัน กีบนะปัจจุบันนี้ไม่กี่บาทเองอันนั้นคือสมัยแพรวาแต่คือสมัยปัจจุบันนี้ทุกคนจ้างวันละหนึ่งแสนสองหมื่นกีบหรือยังไม่มีคนอยากได้เลยทุกคนยังไม่มีคนอยากไป เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาอยากจะมาหาเงินที่ประเทศไทยค่ะทุกคน หาเงินแค่เกี่ยวข้าวรับจ้างเกี่ยวข้าวอ่ะ แค่ไม่กี่วันใช่ไหม สามสี่วันหรือส่วนอ่ามากที่สุดก็คืออาทิตย์เดียวก็คือเสร็จแล้วทุกคนและปัจจุบันนี้เขาก็ไม่ได้ใช้มือกันแล้วเขาก็ใช้จักรตัดแล้วทุกคนก็คือตัดข้าวใช่ไหมก็เลยแบบเออไม่ต้องมาแล้วก็นี้ก็คือไม่สนใจแล้วก็คนก็ต้องแบบทำเองหรือว่าบางที่นะคือบางที่อ่ะจ้างแพงกว่าแพรวาอีก สองแสนไปเลยสองแสนตั้งสองสามร้อยบาทเลยนะ ทุกคนคะถามจริงว่าจะเอาเงินที่ไหน ก็ไม่พ้นนะก็ไม่พ้นอย่างที่แพรวาเคยเคยเกริ่นๆไว้ก็ไม่พ้นหาเงินส่งคนที่ประเทศไทยนี่แหละทำงานงกๆนี่แหละส่งไปให้นะทุกคนและคนที่บอกว่าเฮ้ยทำไมเธอพูดนะอวยไทยจังเลยแล้วก็โทรมาด่าแพรวานะบางคนเนี่ยคอมเมนต์มาด่าแพรวาเลยนะว่าเออประเทศลาวไม่มีอะไรดีมึงอย่ากลับมานะประเทศลาวนะมึงอย่ากลับมาอีกหน้าลาวอ่ะมึงอยู่ที่ไทยนั่นแหละตายที่ไทยเลยโอ้โหโทรแชทมาด่าแพรวาใน Messenger นะทุกคนแพรวาจะบอกนะว่าก่อนที่จะด่าแพรวาก่อนที่จะคอมเมนต์ด่าแพรวาหรือว่าก่อนที่จะ แชทมาหาแพรวา ช่วย ดูให้มันเต็มตาหน่อยได้ไหมว่าเอาจริงๆอ่ะคนที่เขาพูดอ่ะมันเรื่องจริงไหมคือแพรวาบอกเลยนะทุกคนคือแพรวาน่ะได้รับโอกาสดีๆเนาะ แต่อันนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนหรือว่าทุกที่นะที่จะได้รับโอกาสดีๆเหมือนแพรวา อยู่กับเจ้านายใช่ไหมคะทุกคนกินฟรีอยู่ฟรีกับเจ้านายหมดเลยค่าแรงก็แพงเจ้านายก็ช่วยเหลือแถมบุคคลที่อยู่ใกล้ชิดแพรวาแล้วทุกคนก็เอ็นดูพาไปเที่ยวพาไปดูหนังผู้ที่มีพระคุณกับแพรวาเยอะมากเนี่ยแหละคือสิ่งที่เราคิดดีทำดีไงเราก็พูดไปในสิ่งที่ดีแต่บางคนน่ะอิจฉาตาร้อนเกินไปเราพูดดีไม่หน่อยไม่ได้ก็เป็นแบบอือหือบางคนนะก็มีนะไม่ใช่แค่คนลาวนะก็มีคนไทยบางท่านก็แบบอุ๊ยอวยไทยจังเลยหวังแค่ยอดไลค์ยอดแชร์หรออ่ะจริงๆทุกคนใครจะพูดยังไงแพรวาก็ไม่สน I don't care ค่ะทุกคนเนาะก็คือเรารู้อยู่แล้วว่าเราพูดในสิ่งที่มันถูกต้องอะทุกคน บางคนก็แต่ว่าไม่ใช่ว่า เราจะเจอเรื่องดีๆแบบนี้ทุกคนนะ ก่อนที่แพรวาจะเจอเรื่องแย่ๆแบบนี้แพรวาก็ผ่านเออก่อนก่อน ก่อนที่แพรวาจะเจอเรื่องดีๆแบบนี้แพรวาก็เจอเรื่องแย่ๆมาเยอะเหมือนกันทุกคนแต่มันเป็นแค่ช่วงเวลาที่ในระยะช่วงวัยเด็กเนาะ ช่วงนั้นมันก็เป็นช่วงที่เนิ่นนานแต่เราก็คิดว่าเออช่างมันเถอะเราก็ปล่อยมันไปเราก็คิดว่าสักวันหนึ่งชีวิตเรามันจะดีกว่านี้ เราก็ตั้งใจทำความดีของเราก็คืออย่างเช่นอันแรกก็คือเราต้องมีสัจจะในการทำงานเราต้องมีสัจจะในการที่เราจะพูดอะไรก็แล้วแต่เวลาที่เราจะไปไหนมาไหนนะทุกคนเราก็ต้องซื่อสัตย์กับเวลาแล้วก็ต้องบอกรายละเอียดด้วยเหตุและผลแพรวาเป็นคนหนึ่งนะจะเอาใจใส่กับงานมาก ถ้าเราคิดว่าเราจะไปไหนเราก็ต้องโฟกัสให้มันถูกจุดว่าเราจะไปแต่ถ้าเราไม่มาจริงๆเราต้องบอกด้วยเหตุและผลเพราะว่าเชื่อเลยว่า ถ้าเราไม่ได้ทำงานนะทุกคนเรากลับมางานมันก็ยังรอเราอยู่เราก็ต้องคิดแบบนี้ใช่ไหมทางที่ดีอ่ะเราใส่ใจกับงานเราดีกว่าเราจะได้ไม่ต้องแบบมีปัญหาอะไรมากมายก่ายกองแล้วเราก็คิดว่าเราใส่ใจกับมันมันก็จะให้เรามาด้วยความดีเพราะว่าความดีคืออะไรทุกคนทำงานย่อมอยากได้เงินใช่ไหมนั่นแหละค่ะคือผลที่จะตามมาเราทำงานดีเราก็ได้เงินมันก็เลยเป็นเหตุผลที่แบบว่า แพรวาไม่ค่อยจะเจอเรื่องที่แบบ งานไม่ดีเงินไม่ดีอะไรต่างๆนานานะคะทุกคนก็เลยแบบเป็นการชื่นชมแต่ก็จะมีคนลาวบางคนนะอันนี้คือถ้าเป็นคนลาวแท้ๆเหมือนแพรวาที่มาทำงานในประเทศไทยอ่ะที่แบบว่าเป็นคนบ้านนอกอะเนาะสถานะยากจนอ่ะเป็นคนที่ไม่ได้ร่ำรวยอะไรที่เรามาทำงานประเทศไทยด้วยใจบริสุทธิ์และเราก็ซาบซึ้งใน คนไทยหรือว่าในแผ่นผืนแผ่นดินไทยทุกคนก็จะรู้เลยว่าเออ เราก็จะ รู้เลยว่าเป็นแบบไหนแต่บางลาวอันนี้เขาเรียกว่าลาวอะไรนะลาวแดงใช่ไหมก็จะอืมพูดแบบ ด่าเรานะที่ แชทมาด่าแพรวาโน่นนี่นั่นนะทุกคนก็ไม่เป็นไรนะแต่อยากจะให้รู้ว่าเศรษฐกิจนะทุกคนหรือว่าค่าแรงในประเทศลาวอ่ะมันช่างต่างกันกับฟ้าและเหวการที่คนลาวที่เขามาทำงานในประเทศไทยเขาพูดแล้วเขารู้ลึกซึ้งในสิ่งที่มันเป็นความจริงมูลความจริงไม่ได้มีความเท็จอะไรอ่ะ ก็อยากให้ฟังบ้างนะทุกคนก็อยากจะให้แบบเออฟังแต่ถ้าคุณทนฟังไม่ได้ในสิ่งที่เขาพูดในสิ่งที่เขาชื่นชมว่ามันดีนู่นนี่นั่นก็คือไม่ต้องฟังค่ะก็เลื่อนผ่านไปเลยก็ไม่ต้องสนใจเนาะก็ไม่ได้ว่าอะไรนะแพรวาก็ไม่ได้บังคับว่าให้ใครมาติดตามแล้วก็ฟัง อะไรต่างๆนานานะทุกคนบาง ครั้งอ่ะแพรวาก็พูดเพื่ออยากจะเล่าในประสบการณ์ตัวเองไม่ได้แบบบังคับให้ใครมาฟังบางคลิปนะแพรวาเอาลงอ่ะ คนดูไม่ถึงพันแพรวาก็ยังไม่ซีเรียสเลยเพราะว่าแพรวาคิดว่าเออ ฉันพูดว่ามันเป็นสิ่งที่เราเจอมาทุกคนมันเป็นอารมณ์มันเป็น อ่า สิ่งที่เราอยากจะพูดอะแล้วเราเจอมาจริงๆอะเราก็พูดไปแต่บางคนอะไม่ชอบไม่ถูกใจก็เลยไม่ฟังอันนี้เราก็ไม่ได้บังคับนะอันนี้ก็คือมีอยากจะเล่านะทุกคนคนที่แบบชอบมาด่าชอบมาด่ามาเนาะอยากให้รู้ว่าเศรษฐกิจที่บ้านนะการใช้จ่ายเรื่องเงินทั้งที่คนลาวเนี่ย บางคนบางครอบครัวนะแพรวาจะไม่ยกตัวอย่างคนอื่นเลยครอบครัวของแพรวาเองหรือว่าคนในหมู่บ้านของแพรวานะ มีร้อยสองร้อยกว่าหลังคาสามร้อยนะ ทุกคนเชื่อไหมคะว่า แทบจะน้อยมากที่ไม่มาทำงานในประเทศไทยแทบจะไม่มีเลย ทุกครอบครัวแทบมาประเทศไทยหมดเหลืออยู่ก็ประมาณนิดๆหน่อยๆไม่กี่หลังคาเรือนนะ อันนี้ก็คือฝากไว้ให้คิดนะคะทุกคนว่าคนที่ชอบว่า คนลาวแบบ แรงงานลาวชื่นชมคนลาวมากเกินไป ว่าไม่สนใจเศรษฐกิจของอ่าไม่ไม่คิดว่าเออ ไม่มีความเห็นว่า ในบ้านของตัวเองดีเลยทุกคนคะบอกเลยนะคะว่าที่ทำงานและที่ทำอยู่ปัจจุบันนี้คือเพื่ออยากจะให้นำเงินจากที่ทำงานรายได้เนี่ยเข้าไปใน ลาวนั่นแหละค่ะส่วนมาก นะคะทุกคนส่วนมากเลยเพราะว่าแพรวานี่แทบจะไม่ได้ใช้จ่ายอะไรเลยนะสำหรับคนลาวบางคนนะ คือแทบจะไม่ได้ใช้จ่ายอะไรเลยขั้นต่ำเนี่ยเก็บเงินนี่ก็คือเก็บส่งฝากให้พ่อให้แม่นี่คือเยอะกว่าที่ตัวเองจะใช้อีกอันนี้คือเรื่องจริงนะคะทุกคนก็อยากจะฝากไว้เนาะ คนที่ชอบมาด่าว่าคนลาวอะหลับหูหลับตาชื่นชมคนไทยอะไรก็ไทยดีหมด นะคะพี่น้องเนาะโอเคค่ะ อี พี นี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้นะคะพี่น้องนะคะผิดพลาดประการใดด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจพี่ว่าก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะรับชมรับฟังแล้วมีความคิดเห็นใดๆก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ที่สำคัญที่สุดก็อย่าลืม กดกระดิ่งเพื่อจะบ่ได้พลาดทุกคลิปของแพรวานั่นเองเด้อค่ะพี่น้องสวัสดีสบายดี